ดังๆนะ
เอาเลยครับ
เอานะ
อ่าพร้อมครับ
ค่ะค่ะพี่ทนายวันนี้คือเดินทางมาร่วมส่งน้องยังไงบ้างคะพี่
ก็วันนี้มามาส่งน้องนะฮะไปพบพระพบพระเจ้านะฮะนะครับแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ นะครับ
ค่ะ
กับที่มีคนปล่อยภาพ ทำเพจแล้วก็ปล่อยภาพคลิปบนเรือออกมารัวๆค่ะคุณทนาย
ครับ
ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
เอ
ณตอน่นี้
อก็ได้คุยกับคุณแม่แล้วพอดีมันอยู่ในช่วงในช่วงจัดงานพอในช่วงจัดงานก็ยังไม่สามารถดำเนินการอะไรตามกฎหมายได้
ค่ะ
นะครับนะแต่ก็ได้ประสานงานกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว นะครับเรื่องการปล่อยคลิปปล่อยอะไรต่างๆทางเพจไว้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้คุณแม่ยังอยู่ระหว่างการจัดงานนะครับ
แล้วคุณแม่บอกว่ายังไงคะจะเดิน
หลังจากคุณแม่จะ
ก็ก็รอรอผ่านวันนี้ไปก่อนนะผ่านวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรนะครับ
คุณแม่บอกไหมคะว่ามือถือคุณแม่ได้ให้ใครไว้ไหมคะ
อันนี้อันนี้ไม่ทราบนะฮะนะครับแต่แต่ไม่ได้อยู่ที่ผมก็แล้วกันเอาแค่นี้พอแล้วนะ
อืม
อ่าไม่ได้อยู่ที่ผม
แล้วยังอยู่ที่คุณแม่ไหมคะ
นะ เออส่วนอยู่ที่ใครอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ผมคิดว่าตำรวจน่าจะทราบแล้ว นะครับตำรวจ
สิ่งที่ปล่อยออกมาเนี่ยคิดว่ามันจะมีผลต่อรูปคดีไหมอะครับ
เอ่อส่วนที่เป็นประโยชน์ก็คือส่วนที่ถือถือแก้วนะอ่าถือแก้วพวกไวน์พวกอะไรเนี้ย อันเนี้ยอาจจะทำให้เห็นว่าทุกคนบนเรือเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนัก นะครับจนทำให้พนักงานอัยการแจ้งข้อหาเพิ่มทั้งลำว่าต่างคนต่างประมาททั้งลำอันนี้มีประโยชน์แต่ช่วงหลังๆเมื่อวานนี้ผมได้รับ แจ้งจากหนุ่มกรรชัยเนี่ยช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะ
ครับ
ที่ช่องสามที่ว่า มีการใช้วิดีโอคอลนะครับแล้วก็ส่งภาพที่ไม่เหมาะสมของแตงโมอันอันนี้เริ่มไม่ไม่เข้าท่าแล้วเป็นการละเมิดสิทธิ์แล้วก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
อืม
นะครับอันนี้ใครที่ทำอยู่ก็น่าจะหยุดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ทนายมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ยังไงบ้าง
เออผม
มอง
ไหมครับ
เออ
เจตนาเขายังไงอะคะ
ฮะ
มองเจตนาคนทำยังไงคะ
เจตนาเนี่ยนะผมดูแล้วมันต้องการที่จะ ปั่นกระแสนะฮะเพราะว่าถ้าต้องการที่จะค้นหาความจริงเนี่ย ตอนนี้ยังสามารถนำพยานหลักฐานไปส่งมอบให้กับพนักงานอัยการได้ นะครับนะการมาปล่อยอะไรต่างๆเหล่านี้นะแสดงว่าต้องการปั่นกระแส นะครับปั่นกระแสนะเพราะว่าคดีแตงโมเนี่ยมันจะจบถ้าไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะวันศุกร์นี้ก็จบแล้ว พนักงานอัยการน่าจะสั่งฟ้องสั่งฟ้องเสร็จแล้วคดีอยู่ในอำนาจศาล การสั่งฟ้องของพนักงานอัยการก็จะเป็นตัวตัดสินให้เห็นว่าการสอบสวนชอบพอการสอบสวนชอบกรมสอบสวนคดีพิเศษก็คงจะไม่มีอำนาจในการ สอบสวนอีกต่อไปเพราะนั้นใครที่เขากำลังดิ้นเรื่องฆาตกรรมเนี่ยเขาต้องเร่ง
ครับ
เหลือเวลาแค่ไม่เกินวันศุกร์พอวันศุกร์ปุ๊บ พนักงานอัยการสั่งฟ้องนำตัวผู้ต้องหาส่งศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยถ้าการสอบสวนชอบเพราะนั้นก็กรมสอบสวนคดีพิเศษก็คงไม่มีไม่มีสิทธิ์ในการที่จะรับคดีของใครต่อใครที่กำลังร้องเรียนเรื่องฆาตกรรม เราจะสังเกตว่าก่อนวันเมื่อวานวันนี้และอีกสองสามวันเนี่ยเขาจะต้องเร่งมือมันจะจบแล้วนะครับหลังจากส่งฟ้องศาลแล้วก็จะวิพากษ์วิจารณ์คดีไม่ได้แล้วมันอยู่ในอำนาจศาลนะครับ
ทนายอยากจะ
คิดว่าท
ทนายอยากจะฝากบอกอะไรกับบุคคลที่กระทำการดังกล่าว
ครับ
หรือไม่ฮะ
ครับคือการนำเฟซบุ๊กอินสตาแกรมนะ Clubhouse หรืออะไรต่างๆของแตงโมมาใช้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่มาตราเจ็ดมาตราแปดมาตราเก้าโทษสูงสุดเนี่ยจำคุกไม่เกินห้าปีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะค้นหาความจริงเนี่ยนะเราต้องให้เกียรติผู้ตายด้วยนะครับไม่ใช่เอาเอาอินสตาแกรมหรือ Facebook ของผู้ตายมาใช้เพื่อเป็นการปั่นกระแสเนี่ยอยากจะให้หยุด นะถ้ามีพยานหลักฐานก็ส่งอัยการเลยนะครับ นะหรือไม่ก็ส่งให้กับคุณแม่ก็ได้นะครับยังมีเวลาเหลือถึง จนถึงวันศุกร์นะครับ
ทนายจะขอให้มีการให้ศาลคุ้มครองคดีแตงโมไหมคะเพื่อไม่ให้มีใครมาใช้ประโยชน์จากเรื่องดังกล่าวอะ
ก็รอวันศุกร์เนี่ยครับวันศุกร์เนี่ยพนักงานอัยการนะนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็อาจจะมีการสั่งฟ้องพาตัวผู้ต้องหาส่งศาลพอหลังจากวันนั้นแล้ว นะครับ นะผมก็กำลังจะปรึกษาคุณแม่แล้วก็อาจจะยื่นคำร้องต่อศาลคุ้มครองนะครับเกี่ยวกับเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คดีแตงโมเพราะอยู่ในอำนาจศาลแล้วมันจะวิจารณ์ไม่ได้แล้วนะครับก็คือใครจะวิพากษ์วิจารณ์ก็รอถึงวันศุกร์นะครับ
ถ้าวันนี้คุณทนายได้เจอเผชิญหน้ากับแซนคิดว่าจะ
ครับ
<laughs> มีปัญหายังไงไหมครับ
คุณแซนเลยผมไม่ได้มีปัญหาเลยคุณแซนนะไม่เคยเจอกันเลยนะ
เออ
เคยเห็นแต่แกให้สัมภาษณ์
ครับ
นะครับทางทีวีก็เห็นแกก็บอกว่า หยุดหิวได้แล้วอะไรเงี้ยพอเถอะอะไรเงี้ยนะก็ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณแซนนะครับคุณกติกคุณปออะไรไม่มีปัญหา
แล้ว ค่ะ ก็เหมือนอย่างเพจของ เอ่อ ที่สร้างขึ้นมาใหม่อะค่ะ บอกว่าวันนี้จะโพสต์หลักฐานเพิ่มเติมแบบว่า เพื่อให้มัดตัวได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณทนายมี มีความเห็นว่ายังไงบ้าง
หลักฐานเด็ดนะครับ
ใช่ค่ะ
หลักฐานเด็ดเนี่ย ให้ความรู้เรื่องกฎหมายพยานก่อนนะพยานเนี่ยนะครับมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งเกิดขึ้นโดยชอบ พยานหลักฐานนั้นเกิดขึ้นโดยชอบไม่ใช่ตัดต่อ ได้มาโดยชอบด้วยวิธีการที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับสองอย่างเนี่ย ถ้าสมมติมีนะต้องการค้นหาความจริงช่วยเหลือ อยากจะหาสาเหตุการตายแตงโมเนี่ยควรเอาไปให้อัยการ ไม่เชื่อตำรวจก็ไปให้อัยการแต่ถ้าไม่เชื่ออัยการนี่ผมก็ไม่รู้จะไปเชื่อใครแล้วนะ นะครับแนะนำเลยนะครับ นะถ้าไปแล้วอัยการไม่รับประสานผมก็ได้ประสานคุณแม่ ผมจะโทรศัพท์ไปบอกท่านอัยการจังหวัดให้นะนะครับ
ทนายทนายครับเอ่อทนายตอนนี้ทนายได้มีการจะเริ่มตรวจสอบไหมครับว่า หมายเลขโทรศัพท์มือถือของน้องแตงโมถูกระงับการให้ใช้บริการอยู่ๆมีคนไปจ่ายสตางค์ค่าบริการจนกระทั่งมีการเปิดใช้เนี่ยตอนนี้ได้ตรวจสอบไหมฮะ
ครับ อันอันนี้เท่าที่ทราบนี่ผมผมเชื่อว่าทางท่านผู้บัญชาการน่าจะดำเนินการเสร็จแล้ว
อืม
สทนะท่านผู้บัญชาการแจงนะ น่าจะดำเนินการแล้วนะครับเขารู้หมดแล้ว
อยู่ใน
นะครับ
ไทยหรือต่างประเทศครับพี่คนทำ
เอ่อผมคิดว่าตำรวจรู้นะแต่ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกัน นะ
แล้วเราจะสามารถที่จะกระชากหน้ากากหรือว่าตัวดำเนินคดีให้สังคมเห็นได้ไหมฮะ
ผมผมคิดว่าดำเนินการได้นะขอให้เชื่อมั่นในกองบัญชาการไซเบอร์นะฮะนะครับ
สมมุติว่าถ้าเป็นบุคคลนั้นจริงๆเนี่ย เราจะดำเนินการยังไงครับในเมื่อเขาเขาทำอยู่ต่างประเทศ
ครับมันมีเครือข่ายไง นะคนหนึ่งปล่อยคาบปล่อยปล่อยข่าวปล่อยคลิปอีกคนหนึ่งคล้ายๆเหมือนเขาเรียกอะไรคอยประชาสัมพันธ์ นะอีกชั่วโมงจะปล่อยอีกสองชั่วโมงอะไรมันจะมีอยู่ไงเป็นลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำซึ่งตำรวจเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยเขาก็น่าจะรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
แต่เขาบอกว่าเพจนี้เอ่อเปิดขึ้นมาด้วยความเอ่อ
นะ
ชอบธรรมด้วยกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อชอบทำด้วยกฎหมายหมายความว่าไงฮะ
เขาเปิดบอกว่าเขาเปิดเอ่อเพจนี้ เปิดมาด้วยความชอบแบบ
เอาชื่อแตงโมมาใช้เนี่ยเหรอ
เปิดเปิดเปิดเพจโดยชอบด้วยกฎหมายคือเปิดด้วยความถูกต้องโดยสุจริต
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ
ตาม่กฎหมาย
อถ้าเอาชื่อแตงโมมาใช้นี่ทำไม่ได้นะ นะครับเพราะแตงโมเนี่ยเขาตายไปแล้ว นะคนที่มีสิทธิ์เอาชื่อแตงโมมาใช้ได้ก็มีคนเดียว ในประเทศไทยคือคุณแม่ นะครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าคุณแม่อนุญาตไหม นะถ้าคุณแม่ไม่อนุญาตชื่อแตงโมไปใช้มันก็ผิดกฎหมายแล้วฮะ นะครับตั้งแต่มาตราเจ็ดไปที่ผมเรียน ยังไม่รวมถึงมาตราสิบสี่มาตราสิบหกอีกเยอะแยะนะ นะครับเท่าที่ทราบในกองบัญชาการไซเบอร์ดำเนินการอยู่ นะครับแต่
จะไปค้นหาจะไปค้นหาความจริงไหมว่าใครจ่ายสตางค์ค่ามือถือหลังจากถูกระงับการให้บริการไปสองเดือน
ระงับไปเท่าไหร่นะ
สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนนะครับผมว่าตามไม่ยาก นะตามไม่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไงเสร็จงานวันนี้เดี๋ยวผมจะประสานนะประสานดูนะนะครับครับ ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเคครับ
อ่าโอเคครับครับ